สวัสดีครับผมชื่อสุภกิจวงป่านะครับวันนี้ก็จะ ทำคลิปเกม อาร์ โอ วี นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นอเลสเตอร์ในตำแหน่ง roaming support นะครับ ก็ต้องออกของ roam เป็นอันดับแรก วิธีการเล่นนั้นก็คือการออกของ roam เป็นอันดับแรกนะครับ อ่านั่นแหละเออรู้อยู่แล้วเล่นตำแหน่ง support ก็ต้องออก roam เดี๋ยว แล้วก็ถึงเวลาก็จับล็อกอย่างเดียวครับอเลสเตอร์จับล็อกได้ทุกตัวนะครับ ขนาดฟลอเรนติโน่ที่ล้างสถานะยังล็อกได้เลย เนี่ยจับได้ทุกตัวมูลาดก็จับได้นะแต่มัน
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
แล้วครับขั้นแรกก็ซื้อของ roam ไปแล้วนี่หว่าเออแล้วก็ออกรองเท้า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ซื้อของ roam ก็ซื้อรองเท้าจะได้ลด cooldown วิ่งเร็วๆด้วย แล้วครับเข้าป่าครับเข้าป่า แหม บางคนมันไอ้นี่เว้ยชอบป่วนป่าเว้ยรู้ป่ะ แล้วก็ช่วยให้ฟาร์มได้ไวขึ้นนิดนึงด้วย อ้าวมาแล้วมาแล้วเอาดีมา อุ้ยแรงนะน่ะนี่ roam ออกของ roam แรง นี่วางลุ่มไป นี่ stun ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเมก้า ไม่ใช่ตัวยืน แบบอลิสมันก็ยืนไม่ได้ปะวะตัวตัวยืน ไม่ถ้าเล่นโรมมิ่งจริงอะอลิสมันก็ยืนไม่ได้ปะวะ โอ้มีเกาะอีก ถ้ามันไม่มีเกาะมันตายตายเชื่อเชื่อ ไม่มีไม่มีเกราะมันตายเมื่อกี้ อ่ากลับนะครับเลือดน้อยไม่ใช่ tank นะ support ไม่กับแทงไม่เหมือนกันนะครับ support ของแท้ มันต้องไอ้นี่เว้ยระยะไกลเว้ย มันจะต้องระยะไกล อ่าเวลสามเวลสี่เมื่อไหร่จับล็อกแน่นอน เน้นซีซีครับเน้นการสร้างซีซีไม่เน้นได้เน้น damage นะครับแล้วก็เลือดเยอะๆหน่อยก็ดี จะได้ไม่ตายง่ายถ่วงเวลา ลด cooldown ไปกี่เปอร์เซ็นต์ อืมตั้งเอาไว้เดี๋ยวมันมาโง่เดินเหยียบใครเดินโง่เดินเหยียบก็ช่าง เออไม่รู้ใครจะมาโง่เดินเหยียบหรือเปล่า บางคนมันโง่เดินเหยียบจริงแต่ เอ้ยอุ้ยซาต้าเก็บคิวว่ะจับแน่นอนไม่ต้องหนีแล้วเออไม่ต้องหนี
An enemy has been defeated.
เออครับเกมนี้จับแน่นอนนะครับโอ้ยแรงจังวะแต่มันเบาอะ เอ๊ะทำไมมันโดนอเลสเตอร์แล้วเบาวะอเลสเตอร์เลือดเยอะเออใช่อเลสเตอร์เลือดเยอะแปลกๆ <laughs> อเลสเตอร์เลือดเยอะแปลกๆอะ ก็ใช่ แน่นอนอเลสเตอร์เลือดเยอะแปลกๆนะครับ เอาล่ะกลับ
An enemy has been defeated.
เออเดินเกมไม่ยากขนาดนั้นนะ เน้นซีซี นี่ยังไม่ได้เดินทั่ว map เลยเนี่ยเปิด map ไม่ได้นี่หว่า เปิดยังไง ไม่ถ้าเป็นแท้งมันจะเดินชิวหน่อยเดินชิวกว่านี้อีกหน่อย แต่ไม่เล่นแท้งเล่นธรรมดาไม่ได้ ธรรมดาเล่นธรรมดาโลกไม่จำธรรมดาโลกไม่จำ ใช่ธรรมดาโลกไม่จำนะครับต้องเล่นแบบไม่ธรรมดา <laughs> แล้วก็เอาอเลเตอร์มาลง สุดยอดเลย อ่าแป๊บเดียวจับล็อกได้กันเนี่ย <laughs> แป๊บเดียวเอง จับได้อีกอะเลเตอร์
An enemy has been defeated.
จะจับได้อีกนะ พุ่มเข้าพุ่ม เออแป๊บเดียวจะจับได้อีก อู้หูลาวิวแม่นมากครับ มันแม่นเกิน แต่ skill จับล็อกไม่ต้องแม่นก็โดนนะ เออดักพุ่มโอ้รู้แล้วซาต้าจะทำอะไรเนี่ยรู้แล้วเนี่ยอเลเตอร์จับล็อกแล้วซาต้า บิน รู้ว่าซาต้าจะทำอะไรแน่แอบพุ่มอย่างนี้ชัดเลย เตรียมตัวไว้ รู้ว่าซาต้าจะทำอะไรแล้วบินได้เหรอซาต้าโอ้ อึด อุ้ยจับจับจับ เอ้ยจับไม่ได้วะ ตั้งไอ้นี่ไว้ใครโง่โดนตันก็ช่าง ไม่ได้จับเลย
An enemy has been defeated.
เอ้ยมันมาเสียแผนวะเออไม่รู้
An has been defeated. Double kill.
ไม่รู้ดิมันบินไม่ได้หรือเปล่าวะ
Your team has destroyed a tower.
นึกว่าซาตามันจะบิน ใช่ บินก่อนหน้าเนี่ยเออ รู้ว่าซาตาจะทำอะไรแป๊บเดียวเอง ใช้ได้อีกอะเออ เฮ้ยนี่มันใช้ได้บ่อยนั่นแหละ เฮ้ยแต่บางตาก็ไม่ควรเอาอเลสเตอร์มา roam นะดูตัวละครด้วยบางครั้งก็ดูตัวละครด้วยว่ามันใช้ได้ไหม เออ มันไม่ได้เอามา roam ได้ทุกตาบางตามันไม่เหมาะไม่เหมาะจริงก็ไม่ต้องเอามา roam เอาตัวอื่นมา roam ดีกว่าบางตามันไม่เหมาะ แบบฝ่ายตรงข้ามมีแก๊กอย่างเงี้ยเออดึงปืดดึงเงี้ยเออนี่ก็ไม่ไหวนะเว้ยอเลสเตอร์อะ แบบกำลังจับล็อกอยู่โดนดึงเงี้ยมันก็จะไปเลยแล้วก็มันล็อกไม่ได้ด้วย โดนขัดนะเอ้ยโดนโดน ไอ้ลูกนี่เว้ย เออก็ช่วยเคลียร์ creep ได้ไหวอยู่ เออยิงเข้าไป carry เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย เฮ้ยทอนไอ้ทอน ไอ้เด็กใส่แว่นกวนตีนนี่วะ ทอนไอ้เด็กใส่ จับล็อกแล้วเอาเอ้ยจับไม่ได้นี่นี่นี่อะไรเลย มันรู้มันรู้ว่าจะจับมันล็อกไอ้ เมื่อกี้ถ้ามันไม่นี่ <laughs> โดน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  เรียบร้อย มันก็รู้นี่ว่าจะจับล็อกอ่ะแป๊บเดียวเอง ulti แป๊บเดียวเท่านั้น
Your team has destroyed a tower.
แค่สิบวิ <laughs> ไปอีกทีจับล็อกได้เลย
Tower has been destroyed.
ไปจับล็อกมัน mage ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเอามากลางเสมอไปเอามา roam ก็ได้ mage อะ แต่ต้องดูตัวละครดีๆด้วย เออ ดูดีๆว่ามันเหมาะแบบ แบบเจอแก๊กนี่สวยนะเว้ยถ้าตานี้เจอแก๊กอะ เออนั่นแหละ มันดึงนะเว้ยล็อกจะจับล็อกมันไว้เพื่ออะไรเนี่ยร้อนอึด อเลสเตอร์เป็นเป้านิ่งให้แก๊กจับดึงง่ายกว่าเดิมอีกนะเว้ย แล้วแล้วพอมันดึงเข้าป้อมก็ตายแน่นอน โดนโดนจับล็อกนี้อะไรโดนไปอเลสเตอร์ตอนจับล็อกมันก็เป็นเป้านิ่งเหมือนกันนี่แหละจุดอ่อน จะตันจะตัน เอ้ยไม่ถึง เอาดิเอ้ยจับแม่ง มาเร็วกันลี่โอ้ไม่มาไม่ทันมาไม่ทัน เออวางหลุมไว้ นี่ มาแล้วของเวทอีกชิ้น
Onslaught.
เฮ้ยใครรายงานมัน จะจับล็อกได้อีกเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับล็อก ตายปะวะไม่ตายไม่ตาย อือเอ้ยจับแป๊บเดียวตายเหรอวะ
Double kill.
เทลยิงแรงจังว่าจับแป๊บเดียวตายเลย
Legendary!
ยังอยู่ได้รอจับมันอยู่เลย จับได้อีก
Destroyed a tower.
เอาดิ cooldown แป๊บเดียวเสร็จ เดี๋ยว shutdown มัน shutdown ไม่ต้องแล้วมั้ง โอเคครับเกมจบแค่นี้ นี่ เออ ป้อมแตกไป นี่ ชนะ อย่าหาทำนะตาไหนมันไม่เหมาะก็อย่าหาทำดูดูตัวละครดีๆว่าตาไหนมันไม่เหมาะก็หาอย่าหาทำเว้ย เออที่จริงเมดก็ไม่ควรเอามาโลตั้งแต่แรกอยู่แล้วมั้งนี่ เออเออคราวหน้าก็เอ้ยถ้ามันไม่เหมาะก็ไม่ต้องเอามาโลม ถ้าเล่นได้ก็เล่นนะถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่ไม่ต้องเอามาโลม เอาไปอื่นเอาไปอื่น เอ้ยช้าจังวะ เออนี่อยู่แรงก็แรงสำหรับเด็กอ่ะเออ อืมอยู่แรงแค่นี้แรงสำหรับเด็ก ใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ